ดื่มกินเลยนะ อ้าวดื่มเข้าไปขอให้หมด จากเวทมนต์คาถา ฤทธิเดช อาถรรพ์ทั้งหลาย ให้สลายหายไปเออ เธออยู่กับเขาเหรอ
เป็นลูกค่ะ
มาอยู่กับเขา
ไม่ไม่ได้อยู่ค่ะแม่เขาจะ
แม่บินบินไปไปมามา
ปีละครั้ง
ทีละครั้งเหรอเธอก็อยู่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
กรุงเทพ นคร
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเหรอ
ใช่
อ่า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 เธอรู้ว่าแม่เธอเป็นนี้มานานยัง กี่ปี
อืมค่ะ
ตั้งแต่เธอเด็กเลยเหรอ
ก็มีมาตั้งแต่เรื่อยๆอะค่ะหลวงพ่อ
มีเลยนะ
พูดอะไร
ก็แปดปีค่ะที่โดน คือแปดปีที่เพี้ยนแบบ
เพี้ยนเลยเหรอ
เพี้ยนเลยค่ะ ตอนนี้
ชาวบ้านบอกว่าต้องจับส่งโรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าแล้วหนูเคยไปหาโรงพยาบาลเพราะหนูเพี้ยนหนูก็คิดว่าหนูประสาทไปหาโรงพยาบาลบ้า
อ้าวณเวลาเนี่ย
ตอน ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะหลวงพ่อ
ตอนนี้ดีขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ดีแต่ว่าจะมีอาการแบบแปลกๆแต่ว่าหนูก็เป็นคนมีครูบาอาจารย์ด้วย
ครูบาอาจารย์ที่ไหนกัน
ก็เป็นเสด็จองค์ปู่แก่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้อะค่ะ
เรียกเซียนฮ่องเต้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็
แล้วเขาเคยมาลงเธอป่ะ
ก็เคยมาตอนนั้นไปรักษาอยู่ที่ชลบุรีท่านท่านก็มาถึงจะรู้ว่าเอาท่านเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้
ชลบุรีเหรอ
แต่ท่านก็บอกว่ากรรมก็คือกรรม
เหรอ
<chuckles> ท่านช่วยได้แต่ว่ากรรมใครทำคนนั้นก็ต้องรับ
แล้วเธอชาตินี้เธอทำความอะไรบ้าง
เยอะมากค่ะที่ลูกที่ลูกเยอะเยอะมาก
มากเหรอ เขาทำแท้งครับป่ะ
มีค่ะ
กี่คน
คนเดียวค่ะ
คนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยน่าจะมาบวชให้เขาเด็กอ่ะ
ก็ มันก็สะลูกเคยหนูเคยตั้งใจมาบวชแต่มาเจอแม่พราหมณ์มีปัญหากันเล็กน้อยแบบ
แม่พามคอใครที่นี่เหรอ
คิดว่าน่าจะออกไปแล้วคนคนนี้
ไม่รู้
รอบที่ที่หนูเอาเงินมาถวายเก้าหมื่นกว่านะคะนั่นน่ะคือหนูละ
ปีก่อน
อ่า
ปีก่อน
ปีปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ที่เอาเงินมาถวายหลวงพ่อเก้าหมื่นหกพัน
เก้าหมื่น เก้าหมื่นหกพัน
แล้วเขาเอาเงินเธอไปเหรอ
หนูเอามาถวายหลวงพ่อเพื่อที่จะร่วมสร้าง
อ๋อแล้วไงแล้วไงแล้วไอ้พราหมณ์คนนั้นอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็จะไปบวชจะไปหาที่พักเราเดินไปแล้วเขาก็บ่นว่าคนคนเดียวใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไอ้หนูก็คิดว่าอ้าว
มันบ่นเหรอมันบ่นเหรอ
บ่นเลยพูดเลยเสร็จแล้วมันคล้ายๆเอาไว้ทะเลาะกันเลย
หัวทะเลาะกันเลยเหรอ
หนูก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้บวช
มันผอมๆเลยเลยอ้วน
ผอมๆไม่น่าจะอยู่แล้วอ่ะคนนั้นมาชุดนี้เหมือนจะเปลี่ยน
ปีที่แล้วครับหลวงพ่อ ปีที่แล้วแต่ไม่รู้
ๆต้องถามไอ้ก้อยแหละคือใครอ่ะ
อ๋อพี่กอยยังไม่มา
ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วพี่กอยยังไม่มา
แต่ก็ช่างเถอะไม่เป็นไรแล้วค่ะหลวงพ่อแต่ว่าเดี๋ยวถ้า
แต่อยากจะรู้ไง
โอกาสหน้าได้มาก็จะมาที่นี่
อยากจะรู้ว่า
เข้าใจแต่ว่ามันไม่มีอย่างนี้เนี่ยเพราะเราไม่ต้องการแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
คือเราต้องการจะช่วยคนไม่ได้ต้องการไปตีกับคน อ่า คือใครจะมาทำอย่างนี้ได้ไง มันทำอย่างนี้ก็ถือว่ามันมัน
แล้วคงมีไม่มีบุญต่อกัน
ไม่ใช่น่าจะมีอะไรขัดขวางเราด้วย
อ่าก็น่าจะมีส่วนตรงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็
เพราะบางทีจิตใจแม่ยังไม่เข้มแข็งด้วย
เออเขา
จะทำ
มันหลายๆอย่าง
แล้วเธอขออนุญาตหลวงพ่ออย่างตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้อะไรมาทีแรกก็มึนๆงงๆมาคือถวายปัจ
มาได้คุยกับหลวงพ่อยังอ่ะ
ได้มาค่ะเข้ามาถวายปัจจัย
ไม่รู้
ไม่แล้วแล้วได้สื่อด้วยป่ะ
เออเขาไม่สื่อให้เขาบอกว่าถ้าสื่อแล้วต้อง
ต้อง
ถ้า
หมด
บวชเลย
ค่ะคือว่าสื่อออกมาแบบไหนเราต้องทำแบบนั้นให้ได้ตอนนี้ว่าหนูมีเวลาน้อย
เลย อ๋อ
เวลามันน้อยต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยไม่กล้าสื่อสื่อแล้วให้บวชแล้วบวชไม่ได้เขาก็เลยไม่สื่อให้
เธอคุยเรื่องนี้กับหลวงพ่อป่ะ
อ่าไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าก็เข้ามารักษาก็เจอไปเหมือนกันชุดช็อตนั้นน่ะคือออกเลย ช็อตนั้นเป็นผี จากเอ่อเจ้าเขมรหลวงพ่อยังพูดว่าเอ่อหนูบอกว่าเขาเป็นเขมรเขาเก่งมากนะหลวงพ่อยังบอกว่าโอ๊ยเขมรกระจอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นเจ้าเขมรด้วยเหรอ
<chuckles> แต่ อ่าเป็นเจ้าเขมรเขาทำของใส่มา
เหมือน เหมือนโดนของไงที่แม่โดนของ
อ๋อเธอโดนของเหรออ๋ออ๋อ
ค่ะแต่ก็หายชุดนั้นคือหายเลย
เหรอ
แต่ว่านี่มาใหม่นี่อีกคนนี่เป็นคนไทยทำมาแปดปี
ทำเธอไปแปดปี
ค่ะก็มาเมื่อเมื่อสองอาทิตย์
เขาเขาเขา เขาทำเธอด้วยเหตุผลว่าอะไร
มันคงเป็นวิบากกรรมกันมั้งหลวงพ่อ
ไม่ไม่ไม่อิจฉากันหรือแย่งแฟนแย่งสมบัติ
ไม่ไม่ไม่มีเรื่องแฟนมันมีเรื่องความหมั่นไส้จริงๆแล้วเหตุผลไม่น่าจะทำ แต่ที่ลูกรักษามาเขาบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมเมื่อที่มาหาหลวงพ่อเขาก็บอกว่ามันเป็นวิบากกรรมข้ามภพข้ามชาติ
วิญญาณเออ มาเลยมารับ รายงานของหลวงพ่อเลย เธอ เขาตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว วิญญาณเอ๋ย เขาจะได้มีโอกาสมาบวชให้เธอ จะได้ยุติแยกย้ายกันไป เธออย่าได้ทำให้เขาหม่นหมอง เศร้าหมองติดขัดเลย อย่าสร้างเวร
<laughs> กูไม่ใช่วิญญาณ
แล้วมึงเป็นใคร
<laughs> กูเข้า
ใครนะ
กูคำกูคำกูไม่ใช่วิญญาณกูเป็นเทพ
อาเทพบอกชื่อมา
เง็กเซียนฮ่องเต้
อ่าเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วทำไมปล่อยให้ลูกหลานเป็นอย่างนี้
กรรมของมันกรรมของมันมันต้องทำ
แก้ได้ป่าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้บอกทางซิ
กูพูดไม่ได้กูบอกไม่ได้กรรมของมันกูบอกได้แค่นี้ แต่กูก็เศร้ากับมัน มันทำอะไรของมันกูไม่รู้
ทำอะไรนะ
ทำอะไรของแม่ทำอะไรของเขา
เขาไปทำอะไรของเขาก็ไม่รู้
ท่าน ทราบ
ไอเด็กคนนี้มันดื้อรั้น
อ๋อมันดื้อมันเองเหรอ
มันชอบคิดแหวกแนวมันจะทำอะไรของมันมันก็ทำ
อ่า แล้วตกลงจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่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 อ่ะ
เราจะเอายังไง
พอถึงเวลากูจะช่วยมันเอง
อ่าช่วยมันเอง
ใช่
อ่าช่วยเมื่อไหร่บอกไปจะได้ลูกเขาจะได้รู้เรื่อง
แต่ตอนนี้หลวงพ่อต้องช่วยมันก่อน
อ่าตกลงใครช่วยกันแน่วะ
มันยังมีอีกอ่ะ
ยังมีอีกครับ
ยังมีอยู่
ยังยังมีอีก
ช่วยมันหน่อยให้มันพ้นทุกข์
อ๋อเหรอ
ให้หลวงพ่อช่วยก่อน
อ๋อแบบว่าต่างคนต่างช่วยใช่ไหม อ๋อให้เราช่วยมือหนึ่งช่วยไปก่อน
ใช่
เดี๋ยวมือสองมาเก็บงาน
ใช่
เสียชื่อ
ภูเขาชีวิตมนุษย์
อ่าเงี้ย บอกวิธีมาเลยถ้ารู้เรื่องของเขาเขาเป็นอะไรกันเง็กเซียนฮ่องเต้
มันเป็นลูกหลานกู
อ่างั้นก็จัดการกัน
มันเคยเป็นอดีตคนรักกูด้วย
อ่าเป็นเมียอ่าเป็นมเหสี
ใช่
อืมแล้ว
เมื่อหลายพันปีก่อน
แล้วในเวลาเนี่ยจะทำไงกันดี
หลวงพ่อช่วยมันก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของกูกูช่วยกูเองอะ
ช่วยมันทางไหนดังไง
ซีกขวาของมันยังมีปัญหาซ้ายหรือขวา
ซี่ขวายังมีปัญหา
ที่นี่เหรอ
ซี่ขวาค่ะขวาของของแม่ขวาแม่
ขวาเข้าหรือขวาใครไหนยกยกมือขึ้นมา อ่าที่ขวานี้อ่า
ใจเรากว่า
มันมีผีในที่ขวาใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่างั้น
แต่มันคิดว่ามันเป็นโรคมันไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ
อ๋อเขาปวด
อ๋อเชื่อวิญญาณ ผีเอ๋ยณเวลานี้ ได้มีข้อมูลชัดเจนแล้ว ว่าเขาเจ็บเขาป่วยเพราะมีผี ดังนั้น จง บอกมาว่าต้องการอะไร ให้ทำอย่างไรชดใช้อย่างไร โกรธแค้นกับเรื่องอะไร อ้าวบอกมาเลย ออกมาเลยวิญญาณ จะได้รับรู้กันไป เขาจะได้สร้างบุญสร้างกุศล อย่าไปขัดขวางเดี๋ยวจะเป็นเวรเป็นกรรม เดี๋ยวจะกลายเป็นนรก ให้ กฎแห่งกรรม
กูอยู่กับมันมานานเหลือเกิน
เป็น อยู่ได้ประโยชน์หรือเปล่า
กูอยู่กับมันมานานเหลือเกินกูเป็นลูกน้องมัน
ไอ้
ชาติหนึ่งมันเป็นทหาร
เป็นลูกน้องเป็นทหาร
มันรักตัวกลัวตายมันโยนความผิดให้กู
อ๋อเข้าใจนะเลยแค้น
มันต้องบวชให้กูเท่านั้น
บวชนะกี่วันบอกมาเลยทหารเอก
สามเดือน
โอ้โห สามเดือน
มันสามารถผ่อนได้
ผ่อนได้
ให้เอ่ยชื่อกูดัง
ชื่อว่าอะไรท่านทหารเอก
มันรู้อยู่แก่ตัวมันดี
อ่ะบอกมาเลยดีกว่าจะได้เป็นสักขีพยาน ชื่อ
กูไม่รู้มันนานเหลือเกินแต่ไอ้วันนี้มันรู้ว่ากูเป็นลูกน้องมัน
อ่ะแต่งตั้งให้ละกัน ทหารกล้าเออตามนี้นะ
ใช่เลยอ่ะ
อะไรนะ
ใช่เลยครับ
ใช่
โอเค ทหารกล้าให้ร่างนี้ทำบุญกุศลแล้วอุทิศให้ทหารกล้าตลอดเวลาสามเดือน เอาบุญหลวงพ่อไปด้วย ทหารกล้าจะได้ไปเกิดแล้ว ขอให้ได้มีบุญญาธิการ แข็งแรงมีสติปัญญาได้มีพระธรรมในใจด้วยเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยทหารกล้า ผู้เสียสละอ่ายกโทษอโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาไปตลอด อืม ลูกเสียน้องเต้บอกว่าไม่ช่วยก่อน ไม่เคลียร์ไปก็หมดเรื่อง
แต่เหมือนแม่เขาเคยบอกว่ามีทหารสามสาม
เอาเป็นทหารไง
มีค่ะมีสาม
เขาคงจะไปป้ายความผิดให้ลูกน้อง
เขาเคยเล่าให้ฟังแบบนี้
ประเภท เหรอ
ใช่ค่ะแม่เขาเคยเล่าเขารู้อยู่แล้วว่า
เฮ้ยไอ้ลูกน้องมึงไปก่อนเฮ้ย มึงรับผิดไปเลย
ใช่เขาเคยเล่าให้ฟังแบบนั้น
กูจะได้รอด เฮ้ยเลิกนิสัยนี้ได้แล้วนะ อ่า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 ผิดแล้วก็เปลี่ยนแปลง ผิดแล้วก็แก้ไข ทหารกล้าแล้วก็มีทั้งสามคนใช่เหรอ
ที่แม่เขาบอกมีสามค่ะ แต่อยู่ที่เมืองกาญ
ทหารกล้าทหารเอก ทหาร
มันไม่ใช่ทหารกูคนเดียวที่เป็นทหารกล้า
อ๋อนอกนั้นเป็นคนอื่น
อีกสองคนมันคือนักโทษพอมันแพ้ฟาร์มมันชนะฟาร์มมันก็ไปทำงานเป็นผู้คุม
อ๋อนักโทษ
แต่ด้วยความบ้าระห่ำของมัน
อ๋อ
มันลงโทษนักโทษถึงสองคน
เกินเหตุ
เฆี่ยนตายขาหวาย
อ๋อ
กูเสียใจในการกระทำของมันมันบ้า
เข้าใจแล้วทหารกล้าก็เลยต้องรับกรรมไปด้วยเลย
ใช่
เพราะว่ามันมีอำนาจไอ้ร่างนี้มันมีอำนาจเลยลงโทษ
บ้าบ้า
บ้าอำนาจ
บ้าไม่มีสังกัด
ไม่สังกัดอ๋อ ไม่มีกติกาเลยใช่ไหม
ใช่
สนองอารมณ์อย่างเดียว
ใช่
คิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครจะมาขัดขืนแก้แค้นได้ เขาไม่ผิดก็ลงโทษเขาผิดน้อยก็ลงโทษใหญ่ลงโทษเยอะ อ่าทั้งหมดสามดวงวิญญาณเลยทหารกล้ามีส่วนร่วมด้วยที่เชื่อฟังเจ้านายใช่ไหม อ่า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 ทำบุญให้หมดเลย อ่าไปเคลียร์ก่อนเง็กเซียนฮ่องเต้จะได้มาช่วยเธอได้ เขาจะช่วยส่งเสริม แต่ตอนนี้คดีนี้ต้องไปแก้กันเอง ยังไงเดี๋ยวนี่ทำอาชีพอะไรอยู่ที่นู่นอ่ะ
เป็นเหมือนแบบ
ทำความสะอาดค่ะ
ทำความสะอาดครับ
เหรอ
ค่ะ
ลาไม่ได้เลยเหรอ
เออ
แล้วมีครอบครัวอยู่นั่นหรือเปล่า
เออ มีค่ะ แต่ว่าเขาก็มาด้วย แฟนมาด้วยค่ะ
แฟนมันด้วยเหรอ บอกไปวางแผนนะแล้วบอกว่าจะขอมาอยู่เมืองไทยสัก ครึ่งปี
แฟนไม่มีปัญหา แล้วก็มีปัญหากับงาน เพราะเป็นงานราชการ เป็นงานหลวงค่ะ
ปัญหาของใคร
งานราชการ
งานหลวงค่ะ
ของเขาเหรอ
งานหลวงไม่ใช่ค่ะ งานที่หนูทำอยู่เป็นทำความสะอาดบ้านพักคนชราเป็นงานหลวง
งาน
งานหลวงเหรอเธอเธอต้องออกจากราชการเป็นข้าราชการเลยใช่ไหม
ซึ่งซึ่งเขา เขาไม่ให้ลานานๆนะคะ แต่ว่าก็ให้ได้พักร้อน ตอนนี้ได้พักร้อน ห้า อาทิตย์
แล้วเธอเธอหวังการเรื่องเงินบำนาญเกษียณด้วยใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ ถ้าเผื่ออา อายุครบหกสิบห้า
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ หกสิบ ค่ะ
หกสิบหรือห้าปีโอ้โห
ค่ะ
แล้ววิญญาณมันจะไม่ยอมเธอเหรอ
แต่ก็ปี ถ้าปีหน้าได้มา แต่ก็ไม่ ไม่มั่นใจว่าจะมา เพราะว่ามาปีหมดหลายแสนก็
มาทีได้กี่เดือน
เอ่อ สองเดือนค่ะ
สองเดือนเหรอ
ค่ะ
เอาสองเดือนก็ทำให้สามคนไปเลย ทหารกล้ากับ
โทษ
กับนักผู้ต้องหานักโทษอีกสองเคลียร์อันนี้ไปก่อน
นักโทษ
เธอไปเตรียมแผนบอกว่าปีหน้า จะ ปีหน้าจะมาบวชให้เลย
ปีบวชก็น่าจะปีหนึ่งได้ประมาณสามอาทิตย์ เพราะว่าทิ้งแฟนมากเลยก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่พูดไทย
แฟนเธอพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่พูดไทยเลย
ไม่พูดกับใครเลย
เขาพูดแต่ก็เขาพูดไทย ไอ้พูดไทยไม่ได้
แล้วเขาต้องเขาช่วยเหลือตัวเองได้ป่ะ
ได้ก็เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ ก็
เขาเคยไปอยู่วัดกับเธอป่ะ
ไม่เข้าเลย
ไม่เอาวัดเลยเหรอ
ไม่เลย บ้านเขาเขาก็ไม่เอา
เขาไม่เอาใครสิ้น
คือเขาไม่เข้าศาสนาคริสต์หรืออะไรทั้งนั้น
เขาไม่มีเป็นคนไม่มีศาสนา
อยู่เฉยๆ
ขอมี
แต่เขาให้เงินไปทำ ถ้าจะเอาเงินมาทำสร้างนู่นสร้างนี่เขาให้
คือช่วยเหลือคนได้แต่ว่าจะไม่ขอนับถือใครในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้เลย
ค่ะ คือไม่กราบพระไม่
เชื่อตัวเอง
ค่ะ
เออเข้าใจละพวกมนุษย์ มนุษย์ไม่มี ไม่เชื่อใจใครไม่เชื่อศาสนาไม่มีศาสนาอ่าอ่าอ่า
อันนี้
แล้วจะให้ฉันทำไงกับเธอดีเนี่ย
ก็ไม่รู้ <chuckles> หลวงพ่อช่วยตั้งจิตอธิษฐานอีกสักครั้งได้ไหมคะ
เชื่อนะ
ตั้งจิตอธิษฐานเพราะว่า
ไม่หรอกที่เธอเป็นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้เธอมาคุยกับฉันเพื่อจะได้รู้ข้อมูล
อันเนี้ยจริงๆแล้วหนูก็กลัวนะ กลัวคนที่เขาทำคนชื่อบีอ่ะ เขาจะทำ
เขาทำเธอไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นเป็นวิญญาณที่เธอไปทำเขาไว้ในอดีตชาติ
อ๋อค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นทำเธอไม่ได้ของเง็กเซียนฮ่องเต้เขาต้องดูแลเธอเด้แต่คดีเก่าเง็กเซียนฮ่องเต้แก้ไม่ได้
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าเธอต้องแก้เอง หรือว่าต้องมาให้หลวงพ่อมาเจรจาให้
ค่ะ
เขาหลวงพ่อก็จะบอกว่าทหารกล้าเอ๋ยเอาบุญหลวงพ่อไปให้เบาบางหน่อยเปิดโอกาสเปิด เปิดช่องทางหน่อยให้เขาได้มี ความสามารถที่จะมาบวชมีความสามารถได้ถือศีลทหารกล้าเอ๋ยขอให้เธอหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายหิวหายกระหายหายมืดหายบอดหายทุรนทุราย ให้มีแต่ความผาสุกร่มเย็นบุญใดที่หลวงพ่อได้ทำขอให้ทหารกล้าและดวงวิญญาณทั้งสองได้มีส่วนแห่งบุญด้วยเมตตากันไว้เปิดโอกาสกันไว้ช่วยเหลือกันไว้เขาจะได้มาบวชเขาต้องการชดใช้แล้วสำนึกผิดแล้วขอโทษขอขมาขอชดใช้แล้ววิญญาณเอาบุญหลวงพ่อไปด้วย เออนี่แหละ ตามนี้
ค่ะ
<laughs> มันมาเอาบุญของเราให้มันไป บุญทำให้วิญญาณเขาไม่ทุกข์ทรมาน เขาก็จะไม่มาบีบหัวเธอ
ขอน้ำมนต์หน่อยค่ะหลวงพ่อ
แต่เธอต้องตั้งสัจจะนะเมื่อมีเวลาเธอต้องมาบวชให้เขานะสองเดือนสามเดือนวิญญาณตามนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยทุกวิญญาณเอ้ย ให้อิ่มหนำสำราญสว่างสวายจิตใจ
พอใจแล้วอ่ะค่ะพอใจ
ปลื้มใจแล้วครับ
พอใจ
พอ
พอใจ
แล้ว
พอใจแล้ว
แล้ว
พอใจแล้ว
พอใจแล้วใช่ไหมเออดีมากขอให้เธอมีส่วนแห่งบุญของเราด้วยทุกครั้งที่เราทำบุญทหารกล้าและ ผู้ต้องหา
ค่ะค่ะ
อีกสองสองคนขอให้เธอหมดเวรหมดกรรมแล้วเอาบุญหลวงพ่อไปทุกครั้งที่ทำอะไรให้เธอมาเบิกบุญไปได้เลยให้เธอมีสิทธิ์แห่งบุญนี้ด้วย เอามันมาเอาบุญนะได้ ซีกขวา อาซีกขวาเป็นไงตอนนี้ ยกมือขึ้น
ก็จะดีขึ้นแล้วค่ะ
ยกเนี่ย
สบาย
โอเคอ่า ตามนี้
สบาย
มีเคสนี่ด้วยว่า ไปตีกันแล้วมาขอเงินจากเรา อายินดี
ผมเทพนะ
ว่ามา เธอมีปัญหาอะไร